เดี๋ยวรอกรรมการต้นก่อนครับ วันนี้ก็ทางด้านกัปตันทีมของทางด้านกกขามเป็นหมวดบิลลี่ครับเบอร์สิบ ทางด้าน สื่อมวลชนก็ เสียเม้งครับเบอร์ยี่สิบเก้า อันนี้ก็ทางด้านกกขามนี่ก็จัดเต็มครับ นี่ก็มีทางด้าน อดีตนักเตะระดับสโมสร top top ของประเทศไทยครับ แล้วก็เป็นโค้ชด้วยนะครับสำหรับเอกภพโพธิสัยครับของกกขาม อ้าวไฟช็อตอีกแล้ว
สื่อมวลชน ยิงยิงให้ไอ้นั่นเลย
เพื่อให้ โอ้โหครับผู้ใหญ่จงครับดีทัชบอลครับได้ corner ตั้งแต่ดอกแรกเลย อย่างนี้ ลองครับตัดบอลเข้าได้ครับโอ้โหครับ และก็เฮยงูยเลยคานครับหมอสง ที่ครับสามหลาไป ยกบอล ทางด้านปุ๊กครับตัดบอลมาแต่ว่าไม่ผ่านสมท่าเรือ แต่บอลเข้าในมาที่เอกภพ ยก เปลี่ยนทิศทางไปซ้ายครับไปที่กระป๋อง ออกขวาไปมามันซับด้วยแต่ว่าไม่ผ่านปุ๊กช่วงนี้เอกภพโพธิสัยก็มาเล่นในกกขามครับ เบอร์สิบ และก็อัดไปตรงแม่โดนบล็อกออกมา ทางด้านมาที่ทางด้านบรรจง บรรจงพยายามเทิร์นครับ เสาแรกไม่ตรงกรอบ สายไปที่กระเป๋า ที่สอง ไปมาบวชบิลลี่ครับเป้าหมายคือเอกภพ เกี่ยบอลได้ ดูเข้าไหนครับบิลลี่ โอ้แต่ว่าดาบสองครับ ไม่มีกระปอครับลูกนี้ครับไม่ตรงกรอบ ใส่เสาแรกเอ้าวะ มาที่โอ้โหผู้ใจจงโอ้ยลอยมาท้ายบล็อกดีเหลือเกินครับลูกนี้ โอ้โห หำเหินสถานเลยทีเดียว ลูกนี้คอนเนอร์ครับเซอร์ เสาไก่ไข่ไม่มีใครอยู่เอาออกหลังด้วยครับมาเลือกทิ้งหมวดวิลลี่ไว้คนเดียว ให้ทางด้าน รถถังประกบอยู่ มาที่ปุ๊ครับโอ้โหมั่นใจครับ เราเจาะมาครับเวรอนยาวกว่า โอ้โห โอ้พี่บุญมีครับอยู่ข้างบน เบอร์แปดนี่น้องของรถถังครับ บานจงแทนยังไงดีโอ้คอใส่พานโอ้ชนเสา ว้า โอ้โห เอา ดาบนี้ ยังไม่รอดครับงะได้ไหมแงะไปไม่ได้เสียบอล บอลขวามาโล่งๆว่าเข้าเท้าไม่ถนัดครับแต่ด้านสุรศักดิ์ตัดบอลไว้ก่อน เสียคันเนอร์ โอ้โห เกมกันลุกกันรับเหมือนกันครับคู่ที่สูสีครับคู่นี้ ผู้ใหญ่บรรจง แถวซ้ายด้วยครับ โอ้ย โหนเกินไปครับ ลองเทคนิคยานยนต์วันนี้มีแม่บ้านมาเชียร์ข้างสนามด้วยนะครับ ลูกนี้แต่แต่จะให้ทางด้านสม สมแต่มาที่เวลอน เวลอนออกซ้ายมาที่สุร สุรศักดิ์ ลูกนี้โอ้โหรถถังงัดออกมาได้ครับ ตัวน้อยๆนี่ได้ประโยชน์เหลือเกินครับยิกยิกเหมือนกับไก่แจ้ครับ รถถัง ที่รอง เปิดบอลลูกนี้ ต้องคืนหลังครับมามาทางด้านไม่ผ่านเอกภพ เอกภพไต่ให้เวลอน เวลอนแม่ โดนบีบซะแล้ว พื้นที่เริ่มแคบพื้นที่เริ่มแคบ โอ้ออกซ้ายมาที่สุรศักดิ์เอ้าโอ้โห เกือบไปแล้วครับ พ่อไก่แจ้ครับรถถังเบอร์ห้าสิบเก้า ตอนที่ เอกภพครับแต่มาที่เวรอน โอ้โหไม่ผ่านครับโอ้เร็วครับทางด้านรอง เทคนิคยานยนต์ ขวามาแล้วก็ ลองเสาแรกครับ โอ้โหบรรจงมาไม่ตรงแหนครับ เราทางด้านกระป๋อมบล็อกเอาไป มาปุ๊ ชิป เวรอนมองเข้าไป รถถังครับมา เก็บบอลได้ตลอดครับรถถัง สองครับมาที่แฮน ยาวมาสั้นไปหน่อยครับ ไม่ถึงทางด้านผู้ใหญ่บรรจงครับ ลูกนี้ ส่งครับลองคอสนะโอ้โหเข้าหน้าต่างครับ ประตูทุ่มเทเหลือเกินครับ ตัวหัวฟัดกระเสาเหลือเกิน มีทางด้านผู้กองตุ๊กตู่นะพ่อแม่บ้านก็มาชมด้วย นะแล้วก็
พี่สมชายไปเอาเอกดิพี่เอาเอกภพคนดิ ร้องเอาเอกภพดิเอ้ย
มารถถังรถถังว่าไงว่าปล่อยออกครับ เล่นดีวันดีคืนครับรถถัง
ได้เลยดิ
เอา ท่านสมชายพงษ์สวัสดิ์ลงมาแล้วครับสื่อ
หน่อยพี่ไล่กลางหน่อย
แต่บอลมาที่เวรอน เข้ากลางไม่ตรงที โอ้โหไม่ยอมไปหาบิลลี่ครับเรามาคืนที่เวรอน มาที่กระป๋อม มาที่สอง เดี๋ยวยังไงครับ ไปเองครับ ท้าดวลกับทางด้านสมชายไปถึงเส้นหลังครับ ยิงโอ้ลูกนี้ ออกเส้นหลังไปแล้วครับก็ฟรีคิกสามหลาออกมาครับ ลูกนิ่ง มาที่เอียบรรจง คอร์เขาสวยครับ แล้วก็ไม่ผ่านครับ โดนทางด้าน เอกภพตัดบอลไม่ได้ที่เวรอน มาที่สม สมยกไปที่เวรอน เวรอนบรรจงยิงครับว้าว โอ้ยกะสามเหลี่ยมเลยครับ เรื่องนี้ เรื่องนี้ให้เอกภพครับมาสะดุดครับยกไปเป่าแล้ว หมอสองครับไม่ไม่กล้ารับครับระดับสองยังมี โอ้โห เวรอนครับ วันเวรอนวันนี้เล่นสองสง่าที่ปุ๊ มาที่ส่ง หมอสองโดนบีบซะแล้วครับโอ้โห บรรจงครับ แข็งแกร่งเหลือเกินครับบอลส่งครับคอร์สโล่งโล่งนะ นั่นแกโหม่งได้ดีมากครับแต่ว่าลูกมัน คุกคลิก ออกบอลให้กับเวรอน ออกขวาไป เอกภพ ไปไหนดีเริ่มเริ่มแคบเริ่มแคบ โอ้โหเริ่มแคบครับเริ่มแคบ โดนกดดันหายใจลดต้นคอครับ แงะไม่ออก ดีดูแตะบอลครับอากรรมการ เอาหยุดเกมครับถึงเวลาแรกยังศูนย์ศูนย์อยู่ คู่ที่ศูนย์สี่ครับซูเปอร์สตาร์เยอะครับทั้งสองคู่ไอ้ทั้งสองทีม เดี๋ยวพักสักครู่กลับมาครับ เด็กเด็กๆออกมาจากสนามก่อนลูกๆนะเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็เตะบอลอัดมันจะบาดเจ็บเอานะลูกนะ เก่งทั้งนั้นเลยตัวเล็กตัวน้อยวันมาแจมแบบแบบนี้ครับว่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นให้เราได้ชมสักลูกสองลูกไหม เพราะว่าบอลคุกกี้สูสีเหลือเกิน นะครับ เอกภพ ใส่เต็มข้อครับเลยคานครับ เปิดขวดเสียบอลโล่งโล่งเอาโอ้โหอ้าวลูกนี้กีดขวางการเล่นครับ กำลังจะหวดพอดีครับ เอาละครับปฐมพยาบาลก่อนครับไม่เป็นไรครับ กรรมการให้ฟาวไปแล้วครับ
ประตูประตูแพงหน่อยประตู
ลูกนี้ต้องมีกำแพงฟังเสียงนกหวีด โอ้โหใช้กำแพงครับสี่ ดูว่าว่าปิดมุมทั้งหมดห้าด้วยครับ ไม่กะที่จะถ้าเกิดว่ามีลูกศูนย์นี่ไม่ทันเลยนะครับ ทางด้านกกขามมีลูกสูตรครับ ไม่ทันครับป้าบอกแล้วครับกำแพงเยอะบางครั้งก็ไม่ดี กำแพงแตกครับอ้าวเห็นสกอร์แล้วครับจากการยิงของเอกภพโพธิใสครับ นี่ก็ อดีต นักเตะสโมสรดังๆครับ โอ้โหรถถังครับไม่เคยพลาดครับ ได้โมงอีกดูครับตัวเล็กที่สุดในสนามได้โมงครับโอ้โห ที่โอ้หมดบิลลี่หมดบิลลี่มาเกี่ยวไม่ติด นักเตะไซนอนครับเบอร์สิบสี่ ออกซ้ายไปโอ้โหผู้จัดการ ต้องคืนหลังอีก โอ้โห มาที่ประตูครับ ปล่อยบอลมาที่ทางด้าน อะไรนะ โอ้โห โก้โยโวสาวโอ้ยชนคานครับ มือเหรอ โอ้โห สามหลาออกไปครับ อ้าวทุ่ม ทุ่มเสาออกข้างครับ ยังไงครับบานจง บานจงใส่ได้แล้วมาโอ้โห ครับตัวสุดท้ายครับฟาวครับใบเหลืองมา เยลโลการ์ด โอ้โหลูกนี้ไปล่อซะตาตุ่มเลยครับ โตโยโบซาวครับลงไปแล้วครับ นี่อดีตนักเตะนักเรียนไทยบ้านนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีรองเท้า แบบอีเปิมครับ โคอิโดย โอ้โหกับปอมครับ ผมไปเสาแรกกับปอมมองอีกที มาที่รองกระเทาะ เข้าทางออกขวาโล่งๆครับผู้จัดการไปเพราะโล่งๆแบบนี้โอ้โห เอาครับต้องเซฟบอลที่รถถังใหม่ ไม่ตรงเพื่อน อากูอากู อ่าลูกนี้ไทยโมงครับ อ้าวโดนทางด้านอากู มาที่บรรจงครับ เข้าในแล้วก็ โอ้โหยาวไปหน่อยครับบรรจง ยกบอลยาวครับเข้ามือประตู อ่า
ให้ให้ให้
อีกบอลไปที่ปุ๊กระเบิดพวด รองเท้าหลุดอีกครับทางด้านแฮม มาที่บรรจงเข้าเท้าซ้ายแม่เขาม้วนก็ ม้วนม้วนปิด
ไปนู่นตัวกลางนี่ตีมากลาง พักเลยจอย
มาโล่งๆผู้จัดการโอ้โห ไม่ยิงครับไล่มงว้า สวยงามครับแต่ประตูสวยกว่าครับทางด้านรองพยายามมง เอา โอ้โห หมวดวิลลี่ สองประตูต่อศูนย์
อย่าเรียกอย่าเรียก ถังถัง
ลูกนี้ประตู เอาไม่ได้ครับ โอ้วันนี้ บอยมาทายครับเซฟหลายลูก ลูกนี้ประตู ว่ามั่นใจกับตัวเองว่าจะรับครับ นี่แหละครับบางครั้งโกเล็กนี่ไม่จำเป็นต้องรับครับ
เอมาเล่นกลางเลยให้
พอดีว่าแตะบอลให้เสียงกว่าพอ
ทำไม่ได้ โดนง่ายโคตร
คอร์เนอร์เสาแรกครับบุกโป่งได้ได้ทุ่มครับสำหรับแถวสอง ไวรอนครับสามประตูต่อศูนย์ครับ
ถังถัง
จากการเดินซิของหมวดวิลลี่
ถังถัง ถัง อย่าอย่า เล่นหลังสองก็ได้อย่าแมนอย่าไปเล่นเล่นหลังให้หน่อยเล่นหลังช่วยหน่อย
สามประตูต่อศูนย์ครับ ตอนนี้บอกว่ากกขามไม่ต้องกลับบ้านเร็วเดี๋ยวหมวดวิลลี่จ่ายเอง สามถาด แม่บ้าน ไม่ต่ำกว่าสามลูกครับเห็นชัดๆนี่ครับ โอ้โหเลื้อยเข้าไปเพื่อจะอย่างไงโอ้ ยืนรอนานไปหน่อยครับเสียมนี้ แฮตยิงเสาแรก อ้าวตีไข่แตกเหมือนกันครับ โอ้โห ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น หนึ่งประตูต่อสามครับ
กล้ายิงหน่อยกล้ายิงเขาหน่อย ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ สีพร้อมสีสีพร้อม ประตู
โอ้ลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ฟรีคิกสามหลาไป โอ้ ม้วนลองยิงเสาแรกดูเซฟโอ้ได้คอนเนอร์ เพลงครับเก็บบอลวาเร็ว ยังไงดี มีสูตรไหม โอ้ยแรงเกินไปไม่มีเพื่อนอยู่เพื่อนนี่ไปหุบไปกันเสาแรกกันหมด โอ้โห ติดแล้วหวดลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ลูกนี้ ไม่กล้าวางยาวครับ
เหลืองเหลือง
ลูกนี้ยืนไม่เกิน หกหลาไม่ได้ครับถ้าลูกฟรีคิกต้องหกหลาขึ้นไป ได้มองว่า
ว้าว
ขอบคุณจ่าหนูด้วยนะครับมาส่งเบียร์เย็นๆมาให้ด้วย
ดัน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 ไป
ยิงใจขึ้นมา
กลางประตูกลางกลางกลาง
อาพิชิต ปูก้าจริงไหม โอ้ยิงไปไหนเล่า เอาละครับจบเกมครับ ก็ สามประตูต่อหนึ่งครับเป็นของทางด้านกกขาม กกขามนี่เป็นหกแต้มนะครับ ทางด้าน สื่อมวลชน เอส ซี อาร์ นี่ก็ได้สองแต้มเหมือนเดิม ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณกองเชียร์ขอบคุณสตาฟโค้ชทั้งสองทีม ขอบคุณพี่สมจิตสิริพุทธรด้วยนะครับ คนข่าวครับ เบื้องหลังภาพสวยๆครับและการตัดตัดต่อสวยๆครับของพี่สมจิตสิริพุทธร แล้วก็ขอบคุณไปทางด้าน กองเชียร์ด้วยนะครับ ผู้กองบิ๊กโตพร้อม แม่บ้านด้วยวันนี้ว่าเชียร์พี่บิลลี่โดยเฉพาะ หมวดบิลลี่ครับจัดให้หนึ่งดอก ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณแม่ลอยด้วยนะครับขอบคุณทางด้านสนามสมัยซ็อกเกอร์ขอบคุณผู้จัดการแก้วขอบคุณเลขาเพจครับขอบคุณท่านรองต้าครับคาดหวังว่าทุกท่านจะเล่นกีฬาในด้านฟุตบอลอย่างมีความสุขและก็สร้างมิตรภาพครับสิ่งใดที่ขัดข้องหมองใจนะครับเก็บไว้นะก็สร้างมิตรภาพดีกว่า